มาเป็นกำลังใจหน่อยเร็วยังไม่ได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
รอมั้งยังคนเนี้ย
ยังเลย งัดตองขึ้นมาอย่างเดียวอ่ะ
ไก่นี่มัน อุดไว้แล้วไม่ใช่ไง
ฮะ
นี่แกอุดแล้วไม่ใช่ไง
งูเนาะขัดนู่นน่ะ
หาทั้ง ทั้งไหนทั้งค่ายนู่นไง
ครับ
โอ้
มันเดินไม่แยงกี้ผมไปอุดนู่นไง
ไง
อุดไปขัดนู่นนะขัดหลังบ้านผมบ้านผมถึงถนนไง เราก็สอบอุดกับคอยลุก แล้วนี่ก็จะปิดตรงแล้วเนี่ยปิดตรง แต่ฝนตั้งแห้งก็จะได้ทำมันไง
เรียบร้อย นี่ครับยี่สกครับผม โดนละจ้า โดนละจ้า ยี่สกแน่นอนโอ้โห โอ้โห โอ้โหหนักอันนี้ตัวนี้หนัก หนักนิดหน่อย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไซส์ใกล้ใกล้กัน โอ้ตัว ตัวแล้วโอ้โห อุ้ย อุ้ยงัดไม่ขึ้น งัดหนีแล้วกัน งัดให้ตายเลย โนเซฟ โอ้โหเจ้าจอด แน่ เออหูแล้ว โอ้โหสนี้อ้วนป๊อปเลยเว้ย โอ้ ขอบคุณพระเจ้าโอ้โห อย่าหลุดนะจ๊ะอย่าหลุดนะจ๊ะโอ้โห อย่าเข้าต่ออุ้ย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  เอาแล้วเริ่มอ่อนแล้วครับ เฮ้ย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 จะเข้าต่อโอ้โห นี่ไงหงายแล้ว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  หงายมาแล้วหงายมาแล้ว โอ้โหเกาะนิดเดียว เกาะปากนิดเดียว โอ้ยอย่าดิ้นนะดิ้นหลุดเลยนะอย่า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 นะเย่เย่เย่ ได้แล้ว โอ้มาเกี่ยวอย่างวันนี้เฮ้ยได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า โอ้โหจ้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะฮะ อึ๊บ ไปสองกิโล ยี่สกอ้วนมากนี่นะยี่สกสุโขทัย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนัก ฮึบนี่ครับยี่สกจ้า ไซส์สองกิโลกำลังดีนี่ นี่ตกแค่ครึ่งวันเองนะเนี่ย ตอนนี้ห้าโมงละนี่หน่อย มีเวลาหน่อยเนาะเอาสักตัวบ่เอาสักตัวเนาะ นี่ ได้ตัวน้อยๆ สองตัว ตัวน้อยๆสองตัว ต้องพลิกแล้วเด้อข้ามแล้วสวัสดีครับ เก็บหัว เก็บของ